โอ้ยคนขยันทำงานทุกวัน ยกล่องมันไปแล้วฝนตกห้ำบ่พอใจครับไถทิม ไถทิม เฮ็ดใหม่เมืองมันจะเฮ็ดจังได ถอยถอย อาการใดเนาะมื้อนี้เนาะลูกน้อง ยอมมึงแล้วโอ้สลักกะสิหลุดเพราะสลักบาดเลย บ่เห็นนั่นน่ะ มันเห็นแนวใด ฟัง บุรุตามทีมเลย สลักมันสิหลุดแล้วเนี่ยมึงไม่เห็นบ่ดูนี่
อะไรวะพี่
บอกกันว่าจักร้อยเทื่อแล้วเนี่ยสลักมันนี่หาแนวแท่งไว้แน่น่ะนะ
โอ้
โอ้ยหูจักจะขับรถอะนะ
นั่นแต่ว่ามันสลักเสือยังไม่ระเบิดไม่มีสลักว่าพี่
มันสิหลุดมันสิหลุด บอกว่าเอาแนวแซงไว้เอาแนวคัดไว้
งอไปเลยพี่เอ้ย เล่นไร
รถมันแห้งสั่นแล้ว มึงไปโดนตัวใดไม่อีกเนี่ยมันคือยกแรงยกร่องไว้แล้วบ่คักใจบ่
บ่หักใจ
เอาไหม
เอาไหม
โอ้
มันนั่งลงพี่
ฮะ
เพราะว่าอะไรจะท่วงว่าบาดนี้
เออ
เป็นยังไงล่ะบาดนี้
น้ำมันยังล่ะได้ให้ลิกแตก
โอ้ยมีแตกอยู่เด้
มันมาจะใส่กระสัตว์อ่ะ พี่ดิมันย่อยมาจากเรื่องพี่ดินี่ มันย่อยมาจากเรื่องหลังคาหุ่นบ่ <laughs> โอ้สูตรได้อีกยกแรงยกอีกอยู่
ยกเทื่อแรกขันหัวไปไง
ฮะ
สองเทื่อยังหัวใหญ่
โอ้ยกสองเทื่อจังหัวไง เอาที่มึงสบายใจเลย เสาไฟเขาเด้อด่ะ บอยมันจะเสียหลายเด้ของหลวง ฮอดคำมาแรงมาสตาร์ทรถเล่นรถไถเลยแล้วมืดมืดคำคำ รบกวนเศร้าบ้านเขาเอานั่นว่าแล้ว ตำทิมเลยวะ ตำไปเอกตำไปเอก ตำทิมเลยตำทิมเลย เออตำมันทิมเลย เออ เออ หาเอาสลักมันมาเนี่ยโอ้ หาเอาสลักบาทเนี่ย
หาช่วยกันด้วย
<laughs> สลักมันไปใส่ละโอ้เห็นอยู่ดิ เกือบมันไม่เห็นเว้ย อุ้ยแต่ละเมื่อแต่ละเว้นปวดหัวน้ำลูกน้อง หนึ่งมันเฮ็ดจังไดบัดโอ้สักล่องแล้วบัด ยกล่องยกล่องงานถอยงานถอย เป็นบ่เป็นยี่บ่ ว่าแต่เว้นตกดินมันขับรถไถเราได้บักกันนี่ นักสูตรได้ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปถามมันอยู่หัวงาน ถอยถอยลีโอหลบโอ้โหหมากับพ่อหมา เขาก็เห็นล่องน้อยแท้ แหน่เฮ็ดน้อยแท้ เฮ็ดน้อยแท้ น้อยโพด ฝนตกมามันก็พังเบิดเลยเนี่ย โอ้ยล่องน้อยโพดมันเนี่ย จวดได้ไหม จวดได้ไหม
โอ้แต่ตั้งหางมาสุดเลย
สองเผาไถตรงดีอยู่ด้วยครับเนี่ย ลองรุ่นนี่แล้วยังขัก เรียวถอยออก มาแล้วมาแล้ว เนี่ยโมเมนต์ผมโม่เลยเนี่ยพี่น้องคำมามันขับรถอยู่ได้ปกติ มึงแต่ข้างนี่ยังว่าละเลี้ยวอยู่นี่มึงไง เนี่ยซักล่องปลูกมันเนี่ย โมเมนต์มาผมโม่โพดเลย อัน บ้านได้เป็นคือบ้านผมอยู่บ่มีบ่คนแบบนี้ ตกกันตะเวนตกดินนี่ตะเวนกำลังสิตกดิน มันขับรถไถรถเนี่ย นี่แต่อันนี้ยังบ่ทันแล้วอยู่นี่ เนี่ยเห็นบ่ซักไว้ได้บ่ทันละพรได้ซ้ำใดอยู่นี่ มันไปเฮ็ดอันใหม่อีกแล้วนะ ความคิดมันหลายเลยบักกันนี่ อันนี้คือบ้านอันแล้วอยู่นี่ ฮะ
อันนั้นพี่ เป็นบ้านปุ๋ยเนี่ยบ่กล้าบ้านปุ๋ยแล้วเนี่ย
บ่อันนี้คือบ้านอันแล้วก็ยังไม่เฮ็ดอันผีต่อแล้ว
เอาอันนี้บ่ได้บ้านปุ๋ยอันนี้
ฮะจะปลูกอันไหนก่อนบัดเนี่ย
ได้แล้วปุ๋ยนะ
โอ้ย กูเงือดบึ้งอีหลีว่ะ
ออกนอแล้วมัน
ฮะ
ออกนอแล้วยกนอกมันแล้วอยู่
ละมันออกนอแล้ว เงือดลายจักเฮ็ดจังได๋เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงาน
เพราะว่ามันออกแบบนี้บอกไม่ต้องปลูกหรอกเอาไปขายค่าสอบหมดเลย
ละมันจุดเกิดแล้วไม่ปลูกว่านั่นแล้วอยู่
ปลูกไว้ยังว่ามันแล้วอยู่
โอ้ย สูตรใดวะ แนวใดก็อยู่นี่ มันสิแล้วบ่อันเดือนนี่
แล้วคนได้ปุ๋ยเลยวัน
ให้มันแล้วเด้อเบิดเดือนพฤษภานี่ให้มันแล้วเด้อ
โอ้
<laughs> จักหน่อยว่า
ไร
เดือนกันยาว่า กู้ปลูกอ้อยได้บาดนี่ ไปเจ้าโอ้
นี่เสียงไปมาก
คนหอดยามมาแรงมา โอ้ยลูกน้องแต่ละคนนี่ เป็นไงครับ ทีมงานนี่บอกเลยว่า เที่ยงบ่ทำเลยนี่ค่ำยังเฮ็ด หูแจ้งตาใสว่าซั่นเพิ่นว่ายามมาแรง ยังเว้นมันฮ้อนแดดว่าซั่น สูตรได้อีก ฮะ ค่ำมาเลยเฮ็ดเวียก ฮะค่ำมาเลยเฮ็ดเวียกตาใสเลยมาแรงบู๊ยยอมสู้อยู่ดอก ลูกน้องมาแล้วพวกน่ะ
ทีมงานมานอนเนาะ
<laughs> เที่ยงบ่เฮ็ดค่ำยังเฮ็ด โอ้ยอม